แม่น้ำหนึ่งควงสามีใหม่ย่องเงียบเข้าคลินิก แฟนคลับแห่ยินดีสนั่น เรียกได้ว่าเป็นที่รู้จักกันอย่างกว้างขวางในวงการนักเสี่ยงโชค อีกทั้งผลงานในแต่ละงวดก็ไม่ธรรมดาค่ะ ให้โชคแฟนๆเซียนหวยกันไปแบบเต็มๆอัตรา ได้รับเงินไปปลดหนี้กันหลายคนด้วย นั่นก็คือแม่น้ำหนึ่ง ภิรดา บุญนี้บารมีปู่นั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นที่ทราบกันดี แม่น้ำหนึ่งนั้นเคยแต่งงานมีครอบครัวแล้วครั้งหนึ่ง แต่ก็ได้เลิกรากันไปกับอดีตสามี โดยทั้งคู่มีทายาทร่วมกัน 3 คน เป็นลูกชาย 2 คนและลูกสาว 1 คนที่น่ารักมากๆ ปัจจุบันแม่น้ำหนึ่งได้มีรักครั้งใหม่กับแฟนหนุ่ม ซึ่งตั้งแต่ทั้งคู่เปิดตัวคบหากันก็ยิ่งหวานขึ้นทุกวันค่ะ ทั้งโพสต์รูปคู่และลงแคปชั่นหวานๆให้กันอยู่ตลอดเวลา ล่าสุดแม่น้ำหนึ่งและแฟนหนุ่มคนใหม่ เหมือนจะมีสมาชิกในครอบครัวเพิ่มมาอีกหนึ่งคน เพราะแฟนหนุ่มพงศธรคงเพชรศักดิ์ได้โพสต์ภาพคู่กับแม่น้ำหนึ่ง ในขณะที่ทั้งคู่ไปคลินิกแห่งหนึ่งในจังหวัดนครราชสีมา ก่อนระบุแคปชั่นชวนสงสัย ผู้หญิงหรือผู้ชายมาลุ้นกัน โดยงานนี้ค่ะ ก็ทำเอาเหล่าชาวเน็ตรวมถึงแฟนคลับของทั้งคู่ เข้ามาแสดงความยินดีกันเป็นจำนวนมาก ซึ่งส่วนใหญ่นั้นเชียร์ให้ทายาทคนใหม่เป็นเพศชาย ซึ่งก็มีชาวเน็ตคอมเมนต์ระบุว่า มีน้องแล้วเนี่ยดีใจด้วยจ้า ยินดีด้วยค่ะ ขอให้สมความปรารถนานะคะ น่ารักค่ะ ยินดีด้วยค่ะ ยินดีด้วยนะคะ ถึงอย่างไรก็ตามโพสต์ดังกล่าวยังไม่ถูกประกาศอย่างเป็นทางการจากปากของแม่น้ำหนึ่งค่ะ แต่อย่างใดข้อสรุปที่แท้จริงแล้วนั้นเจ้าตัวกำลังตั้งครรภ์ลูกคนที่ 4 อยู่หรือไม่ เราคงต้องไปรอฟังทั้งแม่น้ำหนึ่งและแฟนหนุ่มออกมาพูดด้วยตัวเองอีกครั้งจะดีกว่าค่ะ ขอขอบคุณที่มาข่าวจากสยามสตรีทค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานดารากอสซิปด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ